ผมไม่ให้ราคาใคร จะไม่ให้ราคาคนนี้เพราะคนนี้ท้าผมคนนู้นก็ไม่ได้ท้าเนี่ยแต่เขาด่าผมเครื่องก็ด่าผม
ตัวจริงครับที่ท้ามา
ถ้าถ้าไปที่มันมันไม่ใช่เขตอุทยานนะ ก็จะสนุกอยู่นะ เอาผึ้งหลวงเลย
มีไหม
มันมันไม่มีแต่นี้มันมีแต่เขตอุทยานครับ
นั่นไปเพชรไหม
เมารถกับ
ครับ
ระวัง
พี่โตนะ
แฉะนะแฉะนะข้างหลังแฉะ
เบื้องหลังของผู้สื่อข่าวครับ
กระซิบบอก นี่เข้ามาเนี้ยเรียบร้อย
อืม รถเราไม่มีดอกยาง
มีความลับนะครับมีความลับ
อย่าอย่า
เดี๋ยวก็ได้ฟังเดี๋ยวก็ได้ฟังใจเย็นๆโอ้นักข่าวที่ของแท้จริงๆเลย
ของแท้ครับ
เดี๋ยวได้ฟังครับเดี๋ยวได้ฟัง
พอนักข่าวออก ระวังน้ำนะไอ้ใช่ใช่น้ำน้ำ
เออทำไมไม่ไปบ้านเพื่อนอ่ะ
เอ็งเอ็งเอ็งถามไหมนะแนน
มาวันนี้ไม่แวะไปบ้านเพื่อน
เออ
เพื่อนที่นี่ตายหาไปแล้ว
อ้าว
งูกัดตาย
เออ
ไม่ใช่เว้ยพูดผิดพญานาคกัดตาย
จำทางไปได้ไหมหมอปลาบ้านเพื่อน
เออจำทางได้ไหมพาไปหน่อยดิ
พอเขาเขตกกอกมันมึนตึ๊บมาเลยแต่ได้ข่าวว่า พญานาคกัดหรือทับเขาตายผมไม่รู้นะผมไม่รู้เพื่อนผมอะ
เป็นมุก
เอ้าอยู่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 แถวนี้พ่อรู้ข่าวบ้างเปล่า ไม่รู้คนนี้ไม่รู้อีกรู้ว่าวันนี้กูไถที่ได้กี่ไร่แค่นั้นแหละคนนี้
ทำมาหากินไงหมอปลา
พี่ฟ้าพี่ตีพักไหนกันน่ะ
ผมพักไอ้
ตก
ตูม
ตะโกนครับ
ตกตูม
ระวังนะระวังนะระวังนะเฮ้ย
หน้าหมู
บินทุกช่องครับ ถ้าหนีเข้าอ่ะบินทุกช่องครับไม่ต้องห่วงครับ
โอ้โห นี่นะ
นี่ฮะทางที่เราเข้ามาอาจจะสมบัติหน่อยฮะ ตีผึ้งครับผม ไปครับ ลุยต่อ ต้องได้อะได้ เอาไป
ตกไปนี่นะตกโอ้โห
ล้มหนึ่งกล่อง ที่ดินแข็งนะ ดูดินนะดูดูทางดินเดิน ทางดินเดินค่อนข้างลำบาก ลำบาก คืองานเนี่ยเราต้องมา
อย่าบอกเราต้องว่ายน้ำข้ามไปอีกครับเนี่ย
เอาดีๆ
ตรงไหนพ่อชี้ก่อน
พ่ออยู่ตรงไหนพ่อ มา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 
ฮะ
อยู่นี่อะไรอ่ะ โอ้อยู่นี่รังพอดีเลย
อย่าว่านิ่มอย่าพูดอย่าพูดนิ่มพูดคำว่าผึ้งมันถึงน่ากลัว
นี่ฮะผึ้งฮะ
อุ้ยหีแมว
เฮ้ยเฮ้ยมาดิไปคุณไม่ได้ภาพนะเฮ้ย
เฮ้ตีเลย
เอาเลยรออยู่ตรงนี้เลยเอ้าดูดิ
สวัสดีครับพี่
เอาอยู่กับหมอปลาเหรอเนี่ยผมว่า
หมอหมอเที่ยวกับแกครับพี่
อ๋อ
พ่อมาเห็นได้ไง
ตัวนี้มันไม่ต่อยครับ
เราอยู่ข้างบนเดี๋ยววิ่งง่าย
เออวิ่งง่ายไง
ข้างล่างนี้เรียบร้อย
ข้างล่าง
หน้าฝน
มือเปล่าครับ
หน้าฝนนี่
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
การเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะใช้ลิ้นจับหมอปลาจะคาบเลยนะครับคาบแล้วก็ออกมาเลยครับ
หมอปลาหมอปลา
ของแท้ครับของแท้ผมไม่เข้าใกล้นะครับ ผมเป็น
เฮ้ยมาแล้ว
ผมเป็นนักข่าวไกลๆนะครับ
เฮ้ย แล้วเขาบอกเว้ยแต่เรากูแล้ว เขาบอกว่าถ้าฝนโอ้ยเชี่ยน้ำดีเนาะเอาแล้ว
ครับเขาทำอะไรกันครับ ลูกพี่ใหญ่โดน
โอ้ของแท้ครับของแท้
ยุง
ไม้ไม้
ไม่ได้เลี้ยงนะเนี่ย
ไม้ไม่ทำอะไรมัน โดนหัวแล้วครับโดนหัวแล้วครับโดนหัวล้านแล้วครับดูแล้วโดนหัวล้านแล้ว
โอ้โหบอกโดนหัวล้านนะครับ
โดนหัวล้านแล้ว
โทรศัพท์ข่อย
พ่อลงมาจับ
เออแต่ผึ้งมันตัวเล็กอะทำไมไม่ใช่ผึ้งจับ
เอ้าเราก็ลองอ่ะลองให้สุด
เราอยู่ไกลๆพอ
เราอยู่
เราอยู่ไกลๆ
จับมันใช้ไฟลองจับผู้มันนะลองจับผู้มันนะ
มันก็ต่อย เอาแล้วนี่
โดนแล้ว โดนไปแล้ว
พ่อเจอครับ หมอปลามาไกลครับพ่อเจอก่อน
คือ
ดูนะ
ท้าเลย
คือบังเอิญว่าแบบตีผึ้งบ่อยแล้วนะครับก็คือปล่อยให้พ่อน้องชมพู่กับหมอปลาเขา
เห็นไหมยัง
ลงมือทำเราเป็นผู้บัญชาการอยู่ด้านบนนะครับ คือเราเราเป็นผู้บัญชาการครับหมอปลาเฮ้ยหมอปลารีบทำรีบเสร็จเดี๋ยวรีบกลับบ้านได้ไหมกูสั่งได้ เออ อย่าลืมนะฮะกด subscribe และกดกระดิ่งช่องด้วยนะฮะนาฮี Channel ครับ
เราบอกว่าเขตสงวนนะครับ เราไม่ได้มาตัดผึ้งนะครับ แต่เราแค่จะมาพิสูจน์ว่ามันดุแค่ไหนเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องมาดราม่ามาแจ้งความให้ทนายหัวโล้น กูหัวโล้นไอ้เหี้ย จบนะ
โอ้ยมีเป็นกันแน่
ทนายหัวโล้นเยอะนะ ไม่ต้องไปแจ้งความไอ้ทนายหัวโล้น จบ แน่จริงมันตีผึ้งกูไม่ไอ้ทนายหัวโล้น
นะตอนนี้ คือไปตีผึ้งกับหมอปลาบ่อยเราจะเป็นผู้บัญชาการ สั่งการเออหมอปลาหยิบแบบมึงดูมึงกล้องไปหน่อยเห็นไหม เห็นไหมกูสามารถสั่งการได้หมดครับ
ผมเอามือไปแหย่ปั๊บ
กูสามารถสั่งการได้นี่ดูดู อ่าทำเลยทำเลยจัดเลยนะเห็นไหม
เวียงนักขายอยู่ครับ
เอาใส่พิติเอาใส่พิติ
เดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอนเร็ว
เอาใส่พิติก่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนักข่าวนักข่าวโดนกันหมดครับ
นี่ครับผมมีผมครับพิเศษนะครับ
พี่แอนพี่แอน
นี่นี่
นี่แหละครับ คุณอยากมากับหมอปลาเป็นแบบนี้แหละครับนะฮะ
โดนแล้วฮะ
ต้องดึงยังไงออกพี่แอนดึงยังไงออก
โอ้โหไม่กล้ามือหนักมือหนักให้คนมือเบา
ไม่เห็นไม่มีไม่มี
มีมีพี่มีมี
โดนไหน
เนี่ย
เราเรามือหนักว่ะเราไม่กล้า
เฮ้ยไม่มีมี
มีมีอยู่
เดี๋ยวก่อนนะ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 
เ
เออเออนี่นี่เห็นอยู่เห็นอยู่
พี่โทนี่ดึงเลย
เอาเอาเลยมามา
มีแหนบไหมไม่ต้องใช้แหนบนั่นแหละนั่นแหละ
ผมไม่เข้าใจผู้ชายคนนี้จริงๆฮะ
นั่นนั่นไปครับหนึ่งนะ
ดีนะครับ
ยัง
ยัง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 
ยัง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 
เราไม่กล้ามือหนัก
เออออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เป็นไงบ้าง
ครับมาดูครับนะฮะนะครับคาบแล้วก็ออกมาเลยครับ
เฮ้ยหมอหมอหมอปลาหมอปลาเดี๋ยวมันจะแตกล้างเปล่า
คุณกลัวอะไร เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยแล้วเขาบอกเว้ยไอ้สัตว์ตะลอกกูแต่แล้วเขาบอกว่าถ้าฝนอุ้ยเชี่ยกูน้ำดีเนาะเอาแล้วไอ้สัตว์ตี
เพราะระวังตก
กูโดนหลายตัวแล้วโอ้ยสามสี่ตัวโว้ยไม่ทำอะไรมันโดนหัวแล้วครับโดนหัวแล้วครับโดนหัวล้านแล้ว
นี่นี่ดูครับดูครับดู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 
นี่โดนหัวล้านแล้วเว้ย
มันเริ่มแตกแล้ว
เอาพ่อลงมาจับนะ
เออแต่ผึ้งมันตัวเล็กอะทำไมไม่ใช่ผึ้งตัวใหญ่
เอาลองก็ลองอ่ะลองให้สุดอ่ะลองจับอ่ะ
เอาแล้วนี่
ดูนะตอนนี้มันตอกหัวอยู่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ก็คือปล่อยให้
เห็นไหมมันตอกหัวไหมเนี่ย
ผมเอามันต้องใช้ควัน
เห็นไหมยังยังอยู่ไหม
ออกแล้วครับ
ไปยังไปยัง
ไปแล้วครับ
คือเราเราเป็นผู้บัญชาการครับ
ยังไม่เห็นรัง
ในฮี Channel ครับ
เราบอกว่านี่คือเขตสงวนนะครับ เราไม่ได้มาตัดผึ้งนะครับ แต่เราแค่จะมาพิสูจน์ว่ามันดุแค่ไหนเท่านั้นนะครับไม่ต้องมาดราม่าไม่มาแจ้งความให้ทนาย หัวโล้นกูหัวโล้นไอ้เหี้ยจบนะทนายหัวโล้นเยอะนะมันจะไปแจ้งความไอ้ทนายหัวโล้นจบ
คือไปตีผึ้งกับหมอปลา
เข้าไปอีกแล้ว
เอาเลยสั่งการหมอปลาหยิบแต่ดูมึงกล้อง
เราพิสูจน์ว่ามันดุจริงครับ มันดุจริง ผมเอามือไปแหย่ปั๊บมาเลยดูนะดูนะ เดี๋ยวผมจะจับผึ้งนะฮะเวียงนักขายดูครับ
เอาใส่พิติเอาใส่พิติ
แน่นอนแน่นอนอยู่แล้ว
เอาใส่พิติก่อน